สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมตอนนี้อยู่กับผม ITG Gaming ที วี นะฮะ อยู่กับผม ปีเตอร์หรือเตอร์ก็ได้นะฮะ โอเคฮะ ก็เราวันนี้เราจะมาสอนใช้โปรแกรม Action กันอีกสักรอบหนึ่งนะฮะ
So won't you come along? Together we're stronger. The night ain't really over. So baby, come along.
จากรอบที่แล้วเนี่ยมีคำถามมากมายนะฮะ มากมายยังไงเราจะให้ดูกันนะครับ เราจะมาให้ดูกัน Action เนี่ยคือคลิปที่ยอดฮิตที่สุดเลยนะฮะของผมนะฮะ ยอดฮิตจริงๆนะฮะ คือแบบยอดฮิตอย่างเดียวไม่ว่ามันฮิตจริงๆอะนะ ของผมมันเป็นสีเขียวนะฮะ เห็นแต่เมาส์นะฮะ อันนี้เป็นปัญหาของเรื่องของการติดตั้งนะครับผม เสียงเพลงมันดังกว่าเสียงพูด แอบฟังยากนิดนึง อ่ะ อันนี้เป็นคอมเมนต์ตินะฮะ อ่า ก็นำมาแก้ไขในคลิปนี้แน่นอนนะฮะ จะถามว่าในกรณี อ่ะ อันนี้ผมตอบไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ แล้วก็มีอันอื่นที่ผมไม่สามารถตอบได้ผมเปิดมันนานมากครับ อันนี้อาจจะอยู่ที่สเปคคอมนะฮะ แล้วก็ของผมมันเป็นสีเขียว อันนี้ก็เรื่องของการติดตั้งอีกเช่นกันนะฮะ วิธีการติดตั้งเนี่ยมันจะต้องถอนการติดตั้งแบบลึกมาก ซึ่งผมไม่ เอ่อ ขอไม่พูดถึงตรงนั้นดีกว่านะฮะ เพราะว่าคลิปมันจะนานมากนะฮะ แล้วก็ทำไมผมอัดวิดีโอ ไม่ได้เป็นสีเทาๆ อันนี้ของเรื่องของโปรแกรมฮะ แนะนำให้ใช้โปรแกรมที่เป็นของแท้นะครับผม อ่า ในเวอร์ชันล่าสุดเนี่ยเขาจะมีการปรับปรุงในส่วนของพวกนี้นะฮะ เดี๋ยวเราจะสอนวิธีการโหลดโปรแกรมจาก หน้าเว็บอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็โหลดจากใน Steam แต่ของผมเนี่ยเป็นจากหน้าเว็บเป็นคีย์มานะฮะ แล้วก็ทำไมของผม อ่า เสร็จแล้วไม่ได้ล่ะครับ มันเสร็จอะไร อัน อันนี้ผมงงจริงนะฮะ ถามมาอีกรอบก็ได้ในคลิปนี้นะฮะ แล้วก็นี่พี่ซื้อแท้มาจากไหนครับ อ่ะ อันนี้ซื้อมาจากเว็บนะฮะ อ่ะ เพิ่มเสียงพูดหน่อยอ่ะ อันนี้เป็นข้อติอีกเช่นกันนะฮะ อ่ะ ปุ๊บ ส่วนมากแล้วเนี่ยจะเป็น ในส่วนของที่ว่ามีคำว่า action ขึ้นนะฮะ ซื้อจากไหนนะฮะ ปัญหาเรื่องจอเขียวจอเทานะฮะ อ่า นี่ฮะ ประมาณนี้นะครับผม อ่า กดถ่ายไม่ติดนี้นี่เป็นเรื่องของโปรแกรมอะส่วนมากปัญหาต่างๆเนี่ยจะอยู่ เวอร์ชันของโปรแกรมนะครับผม ถ้าเวอร์ชันของโปรแกรมเราเป็นเวอร์ชันใหม่เนี่ย รับรองว่ายังไงไม่น่าจะมีปัญหานะครับ นะฮะ เวลาดูก็ปกตินะครับ แต่พอไปดูที่เก็บไฟล์มีแต่เสียง อ่า อย่างนี้ก็ให้แนะนำให้ ใช้โปรแกรมตัวนี้ไปก่อนนะฮะ เวลา อ่า แล้วก็อันนี้เป็นอีกคำถามหนึ่งคือโปรแกรมนี้ไม่สามารถกดซูมได้เหมือน Camtasia นะฮะ โอเค เราจะมาดูในส่วนของหน้าตาโปรแกรมเราจะมาแนะนำกันอีกรอบหนึ่งนะฮะ ก็ตรงส่วนแถบด้านนี้เนี่ยที่คุณเห็นเนี่ย ตรงนี้จะเป็นที่เก็บไฟล์นะครับ ตรงนี้เราสามารถเลือกได้เต็มที่ว่าเราจะเก็บตรงไหนนะฮะ แล้วตรงนี้ก็จะบอกเป็นที่ว่า อ่า เหลือพื้นที่อีกเท่าไหร่ในการเก็บนะครับผม นะฮะ มันมีส่วนตรงนี้ด้วยนะฮะ แล้วก็ตรงนี้อ่าเรามาถึง Record Mode เราจะไปแบบช้าๆแบบรอบที่แล้วนะฮะ แต่ว่ามันได้ผลดีแน่นอนถ้าคุณตั้งใจฟังดีๆนะครับ อ่าโปรแกรมมันไม่มีปัญหาแน่นอนฮะอ่าขั้นแรกเรามาที่ Record Mode นะครับผม Record Mode เนี่ยตรงส่วนเกมเนี่ยจะเอาไว้อัดเวลาอยู่ในเกมเท่านั้นนะฮะ เวลาอยู่ในเกมเท่านั้นเนี่ยคือเวลาเข้าเกมไปปุ๊บอ่ามันก็จะแบบว่าขึ้นมาอ่าฮะ คือเวลา Record เนี่ยจะ Record เฉพาะเกมไม่มีโปรแกรมอื่นแทรกแต่เสียงเนี่ยเข้าได้นะฮะ เข้าได้ยังไงเดี๋ยวผมบอกอีกทีหนึ่งอ่ะต่อมา Active Screen นะฮะ อันนี้จะเป็นโหมดเกม อันนี้เป็น Active Screen นะฮะ หรือว่าเป็นโหมด Record Window หรือ Record Screen เนี่ยแหละนะฮะ ก็ในโหมดนี้เนี่ยจะเป็นโหมดที่ เราจะอัดหน้าจอทั้งหน้าจอไม่ว่าเราทำอะไรเห็นหมดนะฮะ เวลาเราอัดแบบนี้นะครับผม แล้วก็ในโหมด หลังสุดเนี่ยจะเป็นโหมดที่เลือกเฉพาะจุดเราสามารถคุมเลือกได้นะฮะว่า ว่าเราจะ record ตรงไหนเป็นแยกๆที่ไปนะครับผม ในส่วนของ format file นะฮะ format file เนี่ยก็จะมีเป็น เอ วี ไอ เอ็ม พี โฟร์ แล้วก็ เอ็ม พี โฟร์ NVIDIA ถ้าใครเป็น เอ เอ็ม ดี ก็เป็น เอ็ม พี โฟร์ เอ เอ็ม ดี นะครับผม แต่ที่ผมแนะนำนะฮะไฟล์ format ให้เป็น เอ วี ไอ นะครับผม ส่วน video size เนี่ย ถ้าเราต้องการให้เป็นตามหน้าจอของเราเนี่ย ให้เราเลือกไว้เป็น Original นะฮะ แต่ถ้าเราต้องการให้เป็น หนึ่งสองแปดศูนย์คูณเจ็ดสองศูนย์ ให้เราเลือก เจ็ดสองศูนย์ นะฮะ หรือว่าถ้าใครต้องการเป็น หนึ่งเก้าสองศูนย์คูณหนึ่งพันแปดสิบ ก็ให้เลือกเป็น หนึ่งเก้าสองศูนย์คูณหนึ่งพันแปดสิบ ก็คือเลือกเป็น หนึ่งพันแปดสิบ นะครับผม ส่วนใครมีจอ โฟร์ เค สมมุตินะ สมมุติว่าใครมีจอ โฟร์ เค เนี่ย เราก็เลือกเป็น โฟร์ เค เอ้ย เราเลือกเป็น Original นะฮะ แล้วมันก็จะบันทึกเป็น โฟร์ เค ไปให้ คือว่าง่ายๆไอตัว Original เนี่ยจะบันทึกตามค่าของหน้าจอและค่าของเกมนะฮะ จะเป็นอย่างนั้นไปนะครับ แล้วก็ video frame เนี่ยจะมีอ่าตั้งแต่ สิบ เฟรมจนถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมนะฮะ นะครับ แล้วก็อ่า duration เนี่ย อันนี้เป็นการกำหนดเวลาแบบว่าเราจะ record นั้นเท่าไหร่ ซึ่งอันนี้เนี่ยไม่ค่อยมีใครใช้กันนะครับผม แล้วก็ มาในส่วนถัดไปก็คือ use perfect video match mode นะฮะ น่าจะเป็น เดี๋ยวขอดูแป๊บหนึ่งนะ ตรงนี้ผมจำไม่ได้จริงๆ เพราะไม่ค่อยจะได้ใช้นะครับผม ตรงนี้เหมือน อ๋อ คือเป็นแบบว่าทำยังไงแบบว่า อ่า แบบให้เข้ากับเครื่องของเรา ซึ่งถ้าเรากำหนดดีๆเนี่ยสมมติจอเรา เจ็ดสองศูนย์ พี แล้วจอ หนึ่งพันแปดสิบ เราเลือกตรงนี้เป็นค่าตามนั้นเนี่ย เราแล้วเราเลือก frame rate เท่าที่เราจะสามารถอัดได้เช่น สามสิบ อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ยี่สิบห้า ยี่สิบ อย่างเงี้ย ก็สามารถอัดได้แบบลื่นๆแล้วฮะ ไม่ต้องใช้โหมดนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ Record System Sound ส่วนนี้คือ อ่า จะเป็นการบันทึกสิ่ง เสียงต่างๆ ที่อยู่ในระบบทั้งหมดนะฮะ แล้วก็ All Multi Channel Audio Recording นะครับ ก็คือ อ่า บันทึกหลายๆอย่างพร้อมๆกัน เช่น เสียงเกม เสียงไมค์นะฮะ เสียงเพลง อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ บันทึกพร้อมๆกัน ส่วนตรงนี้เนี่ยมันจะมี อ่า ไอส่วนของไมโครโฟนเนี่ยมันจะมี always record นะฮะ ส่วนของ always always โทษครับ always record เนี่ย ก็จะเป็นส่วนที่ อ่า เราไม่ต้องกดพูดนะฮะ มันจะ เป็นการพูดตลอดเวลานะครับผมก็คือเราพูดไปก็มันก็บันทึกทั้งหมดนะฮะส่วนนี้ก็จะเป็นแบบว่าสำหรับ caster หรือว่าสำหรับคนที่ทำรายการถ่ายทอดสดอะไรเงี้ยเหมาะอยู่แล้ว แล้วก็สำหรับโหมดนี้เนี่ยรับรองว่าเหมาะสำหรับทุกคนแน่นอนนะฮะ นะฮะแล้วก็จะมีโหมดที่ว่าเลือกปุ่มกดนะฮะผมว่าจะกดปุ่มอะไรในการที่ว่าจะเป็นการพูดนะครับผมกับปิดเสียงไมค์นะครับก็คือ disable record นั่นเองนะฮะ มาในส่วนถัดไปก็คือส่วนของการถ่ายทอดสดนะครับผม Action Live Streaming Information ในส่วนนี้เนี่ยเราจะต้องไปเชื่อมกับบัญชีใน YouTube นะฮะ ซึ่งมันก็จะมีให้เลือกระระดับความชัดนะฮะ frame rate นะครับอ่าเรามันก็เป็นตามค่าเน็ต ซึ่งส่วนนี้เราจะต้องไปลองดูความเร็วเน็ต ถ้าความเร็วเราเป็นอัปโหลดสามนะฮะ ก็จะเป็นค่า สามพัน เอ้ย ค่าประมาณ สองพันห้าร้อย นะฮะ ถ้าเป็นอัปโหลดห้าก็ประมาณ สามพันห้าร้อย ถ้าเป็นอัปโหลด หนึ่งจุดแปด ประมาณนี้จะเป็นค่า หนึ่งพันห้าร้อย นะครับผม ถ้าต่ำกว่านั้นเนี่ยไม่แนะนำให้ถ่ายทอดสดนะครับผม แล้วก็ในส่วนของ Custom เนี่ยก็จะมี Twitch ที วี นะฮะ YouTube Live Stream นะฮะ อ่า Ustream นะฮะ แล้วก็ Hitbox แล้วก็ Alice ประมาณนั้นนะฮะ แล้วก็เป็น Stream Key ก็คือค่าที่ที่เราต้องใส่เพื่อการ Live Stream นะครับ แล้วก็เป็นเซิร์ฟเวอร์นะฮะ เราเลือกเป็น YouTube เนี่ยเขาจะมีให้เลือกอยู่แล้ว เอ้ย อันนี้เป็น Twitch นะฮะ ไม่มีเซิร์ฟเวอร์ ในที่ต่างๆของโลกนะฮะ ว่าจะเป็นอะไร เอเชียฮ่องกง อะไรอย่างนี้นะฮะ แต่ว่าที่เราใช้กันบ่อยๆเนี่ย อย่างอย่างถ้าเป็นไทยนะฮะ เราก็เลือกเป็น เอ่อเอเชีย เอเชียไทเปนะฮะผมหรือว่าจะเป็น เอเชียฮ่องกงก็ดีนะฮะ มันจะทำให้กระตุกน้อยลงนะครับ ส่วนถ้าเป็น YouTube เนี่ยมันจะมีอยู่เป็นเซิร์ฟเวอร์หลักกับเซิร์ฟเวอร์รองนะฮะ นะฮะ ก็เลือกเลือกกันได้นะครับผมนะฮะในส่วนนี้ ส่วนตรงนี้ Remote Action เนี่ย อันนี้จะต้องเป็นรู้สึกว่าเป็นแอปนะฮะ เป็นแอปที่เราสามารถ โหลดได้นะครับผมแต่รู้สึกจะมีเฉพาะมือถือ Android นะครับ ส่วนนี้ผมไม่มีก็ขอข้ามไปแล้วกันนะฮะ แล้วก็มาในส่วนของ Audio Recording เนี่ยผมก็จะมีให้เลือกว่าเป็น เอ็ม พี โฟร์ หรือว่า Wave นะครับผม แต่ถ้าอยากได้ไฟล์คุณภาพดีก็ควรจะเลือกเป็น Wave นะครับผม ในส่วนนี้ก็เหมือนกันครับ เป็นการตั้งเวลานะฮะ แล้วก็คีย์ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะสอนเปลี่ยนอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ Automatic Channel Audio Record อันนี้ก็คือบันทึกหลายอย่างพร้อมกัน แต่ถ้าอันนี้ก็คือติ๊กออกก็คือบันทึก sound เดียวก็คือติ๊กอันนี้ แล้วก็เนี่ยฮะ ก็อย่างที่ผมบอกก็จะมีอันเนี้ย button ก็คือกด on off นะครับผม แล้วก็มีกดค้างนะฮะ ปล่อยก็คือหยุดพูดนะฮะ แล้วก็มี always record ก็คือ record ตลอดเวลา แล้วก็ do not record ก็คือไม่ record นะฮะ อย่างนี้เหมือนกันกับส่วนของวิดีโอตรงนี้มันเลยเหมือนกันนะฮะ ส่วนตรงนี้ค่า benchmark นี่รู้สึกจะเป็นการแบบว่าวัด อัตราของ ความเสถียรอะไรประมาณนี้นะฮะของวิดีโอ แล้วก็ขอข้ามมาเป็นส่วนของ capture screenshot นะฮะผมก็จะมีไฟล์ format เป็น พี เอ็น จี บี เอ็ม พี JPEG หรือว่า JPEG นะฮะ ก็แล้วแต่เราจะเลือกแต่ถ้าเลือกแนะนำจริงก็เป็น JPEG นะฮะ แล้วก็อันนี้ก็คือ record ตรงไหนก็คือเป็น record หน้าจอนะฮะผม โอเค เรามาถึงส่วนของ การตั้งค่ากันแล้วนะฮะ general setting ครับผม ในส่วนของภาษาเนี่ยก็จะมีภาษาดัตช์ภาษาอังกฤษ ภาษา ยุโรป ภาษาฝรั่งเศส ภาษาอิตาเลียน ภาษาญี่ปุ่นนะฮะ น่าจะใช่ แล้วก็มีโร โรมันหรือว่าโรมันน่าโรมันนะฮะ มีภาษาอื่นๆมากมายครับ ภาษาจีนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ แล้วก็จะมีส่วนนี้ก็คือ Application Window Always on Top ก็คือแอปพลิเคชันนี้เนี่ยจะอยู่เหนือทุกๆแอปเลยนะฮะผมมันจะเด้งอยู่อย่างเงี้ยตลอดทุกๆแอป เปิดแอปอะไรขึ้นมาก็จะอยู่เหนือนะฮะ แล้วก็ check for update เนี่ย อันนี้ก็สำหรับการที่มีเวอร์ชันใหม่มาเขาก็จะแจ้งเตือนมาที่เรานะครับผม แล้วก็ ในส่วนของ start application minimal size to อ่า อันนี้ก็คือจะให้แอปเนี่ยมา start อยู่ตรงนี้ตลอดเวลานะฮะ ขอปิดการหน้าแป๊บหนึ่งนะฮะ โอเค แล้วก็ในส่วนของ Hide Action Window on Desktop นะฮะ ก็คือเวลาอัด Desktop เนี่ย จะ ทำการซ่อนโปรแกรม Action ลงไปถ้าติ๊กนะครับผม แล้วก็ แสดง Action ในโหมด Windows นะครับผม หลังจาก Record เสร็จก็คือพอเวลาเราบันทึกเสร็จแล้วเนี่ย โปรแกรม Action จะเด้งขึ้นมาปึ้ง เหมือนตรงนี้เหมือนเดิมนะฮะ แล้วก็ run action Windows Start ก็คือเวลาเปิดเครื่องเนี่ยจะให้ Action ทำงานเลยไหม ถ้าอยากให้ทำงานเลยก็ติ๊กไปนะฮะ แต่ถ้าทำงานเลยเนี่ยจะช้านะครับผม แล้วก็อันนี้จะเป็น เหมือนเป็นการ Record ที่ สาม บี บี อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกัน แล้วก็อันนี้เป็นโปรแกรมนะฮะ Remote Control อะไรเนี่ย อันเดียวกันเลยนะฮะ นะฮะก็ติ๊กก็จะสามารถใช้ได้ เรามาตรงส่วนของ Record Setting นะครับผม ส่วนของ Video Video Quality เนี่ย เราแนะนำให้เป็น High นะครับผม เพื่อ คุณภาพที่ดีของวิดีโอนะฮะ ใครที่กระตุกหน่อยก็ normal ไปนะฮะ แต่ low นี้ไม่แนะนำนะฮะ low ไม่แนะนำนะครับ แล้วก็ bitrate เอ็ม พี โฟร์ นะครับผมแนะนำให้เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ แต่ว่าจริงๆแล้วอยากให้ใช้เป็น เอ วี ไอ มากกว่า เพราะไฟล์จะเสถียรที่สุดนะครับผม จะได้ไม่ต้องมีปัญหาด้วยในเรื่องของเสียงภาพอะไรต่างๆนะฮะ Input rate เนี่ยให้ตั้งไว้ที่ ศูนย์ถึงยี่สิบ เอ้ย สองร้อยห้าสิบห้า นะครับผม แล้วก็อันนี้ก็คือ multi core recording นะ ก็คือจะใช้เป็นแบบว่าการประมวลผลในการ อ่า record เนี่ยเป็นการประมวลผลแบบเหมือนเป็นสองเป็นสองแกนหรือสองเท่าอะไรเนี่ยแหละฮะ จำไม่ได้เหมือนกันส่วนนี้ แต่เป็นการเพิ่มประสิทธิภาพในการ record นะครับผมระหว่างการ record แล้วก็ อันนี้คือการ record เมาส์นะครับผมก็ถ้าติ๊กก็จะเป็นการ record ในเมาส์ของเขาเนี่ย แต่ถ้าไม่ติ๊กก็คือ เอาเอาติ๊กออกไปก็คือจะไม่เป็นการ record เมาส์นะครับผม อันนี้คือเป็นเหมือนกับแบบว่าเวลาเมาส์คลิกอะไรก็เหมือนแบบ มีการตอบสนอง อันนี้เป็น overlay graphic ส่วนนี้แนะนำอย่าไปทำอะไรกับมันมากนะครับผม ส่วนของเว็บแคมเนี่ยถ้าเรามีเว็บแคมเราก็เปิดได้นะฮะ เนี่ยเว็บแคมปุ๊บมาเลือกได้ อย่างผมเป็น Logitech เอช ดี Pro เว็บแคมเก้าสองศูนย์ก็สามารถเปิดได้นะครับ แล้วก็สามารถเลือกได้ว่าจะ record ไม่ record อะไรยังไง กดปุ่มอยาก record ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ตามที่เหมือนของเสียงและวิดีโอเลย นะครับ ส่วนของ video size อ่ะวิดีโออาจจะให้มันขนาดกว้างเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย พวก position ให้มันอยู่ส่วนไหนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ แล้วก็ทำสิบหกต่อเก้าให้เป็นสี่ต่อสามคือจะเป็นส่วนแบบเป็นมุมขวา เป็นมุมล่างซ้ายอะไรพวกนี้ มันสามารถเลือกได้นะฮะ ก็สามารถปรับได้จากตรงนี้เลยนะครับผมจะให้มันขนาดเท่าไหร่นะฮะ อยู่ตรงส่วนไหนหมุนกล้องไหมอะไรประมาณนี้นะฮะ แล้วตัวนี้จะเป็นส่วนของ Microphone Setting นะครับ ส่วน Audio Device ของ Microphone Setting ให้เลือกเป็นไมค์ของเราเอาไว้นะผมอย่างของผมเป็นไมโครโฟนที่ต่อ อ่า Audio Interface หรือว่าเป็น Sound Card แยกนะฮะผมก็เลือกไปนะครับผมแล้วก็ Volume เนี่ยให้เป็น หนึ่งร้อย นะฮะ ส่วน Record Microphone into Separate นะ separate นะฮะ audio track นะครับผมก็คือ ในส่วนนี้เนี่ยเวลาเราตัดต่อในโปรแกรม Sony Vegas อย่างนี้นะฮะ อ่า Sony Vegas เนี่ยจะชัวร์ที่สุดนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเวอร์ชันสิบ สิบเอ็ด สิบสอง สาม ใช้ได้หมดนะฮะในส่วนนี้ก็เวลาเรากด Record ไปเนี่ยส่วนนี้มันจะแยกเสียงไมค์ออกมาทำให้เราสามารถแก้เสียงไมค์เช่นตัด noise นะฮะ หรือว่าจะ แต่งเสียงอะไรต่างๆนะฮะผมแล้วแต่เป็นการแบบว่าทำให้คุณภาพเสียงของเราดีขึ้นด้วยนะฮะผมเพราะว่าเราสามารถปรับแต่งเพิ่มเติมได้นะฮะ System Sound เนี่ยในส่วนนี้ก็เราก็เลือกเป็น System Default หรือว่าเราจะเลือกเป็น ลำโพงของเรานะฮะเราอ่าอย่างลำโพงของเราอาจจะเป็น speaker อย่างนี้นะหรือว่าถ้าถ้าเป็นหูฟังก็เลือกเป็นหูฟังของเรานะครับผมในส่วนของ Audio Balance เนี่ย System Sound เนี่ยก็คือ จะให้ฟังอ่ากับไมโครโฟนเนี่ยคืออยากจะให้ได้ยินเสียงไหนมากกว่ากัน เช่นถ้าเป็น System Sound น้อยกว่าไมโครโฟนก็คืออยากให้ไมโครโฟนเนี่ยดังมากกว่า System นะฮะแต่ถ้าอยากให้เสียง game เสียงอะไรต่างๆในเครื่องของเราเนี่ยดังมากกว่าเสียงไมโครโฟนก็ต้องเลือกเป็น System ดังกว่าไมโครโฟนนะครับผมส่วน เอ เอ ซี Bitrate เนี่ยอันนี้เป็นเรื่องของเสียงนะครับผมออยู่ที่ว่าไมค์ของใครรองรับได้เท่าไหร่ แต่ถ้าให้ผมแนะนำก็คือเป็น หนึ่งเก้าสอง สองห้าหก หรือว่า หนึ่งร้อยหกสิบ แต่ถ้าชัวร์สุดก็เป็น System Default นะครับ โอเคเรามาในส่วนนี้นะฮะผมส่วนนี้เนี่ยถ้าเรากันพลาดกันเผื่อกันไว้ก่อนเลยเนี่ยก็คือแนะนำให้เป็น Hide เอช ยู ดี นะครับผมก็คือจะเป็นการซ่อนตัวเลข frame rate นะฮะผมเอาไว้นะฮะ แล้วก็ในระหว่างการ record นะครับผมแล้วก็ เอ่อไม่ต้อง Record เอช ยู ดี ก็คือตัวเลข frame rate นะฮะ เวลาอัดเกมและแอปพลิเคชันต่างๆนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นการซ่อนเช่นกันนะฮะแล้วก็ให้ เอช ยู ดี in Action Setup คือเวลาอยู่ในหน้า Action เนี่ยก็ซ่อนเช่นกันนะฮะคือเป็นการซ่อนสามที่เลยนะครับผมซึ่งการซ่อนเนี่ยเราจะต้องเอ่อให้ชัวร์ว่าเรากด Record แล้วนะฮะแน่ๆนะฮะเพราะว่ามันจะไม่มีการแจ้งเตือนว่าหา Record แล้วนะอะไรเงี้ยถ้าเราอยากอยากได้ชัวร์นะฮะไม่อยากให้ตัวเลขวิ่งขึ้นตอนเรา Record นะครับผม แล้วก็ Show Record Webcam Preview อันนี้ก็คือจะให้เป็นการ แสดงตัวอย่างของ เว็บแคมนะฮะผมให้ดูว่าหน้าเราเป็นยังไงอะไรอย่างนี้นะครับผมแล้วก็ เอช ยู ดี Setup Position คือสามารถเลือกได้ว่าตัวเลข frame rate เนี่ยจะอยู่ส่วนไหนกลางกลางบนซ้ายบนขวาบนขวาล่างกลางล่างซ้ายล่างอะไรอย่างนี้นะฮะก็แล้วแต่ว่าเราจะเลือกนะครับผม ส่วนนี้ก็จะเป็นของ Export Setting ก็จะเป็นแบบเลือกแต่ว่าส่วนนี้ส่วนมากแล้วตัวโปรแกรมจะปรับมาอย่างดีแล้วนะครับ แล้วก็ Record Video เนี่ยตรงนี้เราสามารถเปลี่ยนได้นะครับผมสมมติว่าเราเอามาไปจอดแล้วเราก็เลือกคีย์เลยฮะเรากดไปเลยว่าเราอยากได้ตัวอะไรอ่ะอย่างเช่นผมอยากได้ Capture จอนะฮะสมมุติผมอยากได้ Capture จอเป็นเลขสามนะผมผมผมก็กดเห็นไหมมันจะเปลี่ยนเป็นนำสามแต่ถ้าผมอยากได้เป็นนำลบเหมือนเดิมเหมือนเดิมนะฮะผมก็เลือกเป็นเครื่องหมายลบนะอะไรเงี้ยนะฮะก็แค่เอาเมาส์ไปจ่อเท่านั้นเองนะฮะเนี่ย delete นะฮะ pause resume video record เนี่ยระหว่างการ record เราอาจจะแบบว่ามีการหยุดใช่ไหมล่ะแล้วก็กด shift บวกเนี่ย shift บวกนะฮะก็เป็นคีย์ลัดของเราไปนะครับตามที่เราอยากเลือกเลย นะฮะนี่มีมีเยอะนะฮะ cancel record add bookmark นะฮะ webcam record นะฮะ save time นะฮะแล้วก็มี delete frame rate นะฮะผมก็คือสามารถ เอ้ย detect frame rate นะฮะแล้วก็ microphone record เยอะครับจริงๆสามารถเลือกได้โปรแกรมนี้ให้มาพร้อมนะฮะผมแล้วก็ส่วนที่ผมจะยืนยันเลยว่าผมใช้แท้แน่นอนนะฮะผมมีหลายคนถามมาคือส่วนนี้เลยฮะอ่ะคุณจะเห็นว่า ส่วนของผมเนี่ยเป็นเวอร์ชันล่าสุดนะฮะ หนึ่งจุดสองเจ็ดจุดสองจุดศูนย์ ซึ่งล่าสุดในตอนนี้นะครับผมแล้วก็ copyright มีการยืนยันเรียบร้อยนะครับผมชื่อ ITG Peter นะฮะเรียบร้อยนะครับ อ่ะแท้แน่นอนส่วนการสั่งซื้อซื้อยังไงนะฮะ เราจะมาที่ Google กันก่อนนะครับ แล้วเราก็ พิมพ์ว่า Action นี้นะฮะเราก็ไปที่เว็บของเขานะฮะตรงนี้เลย Mirillis Action นะครับแล้วกดเข้าไป นะฮะซึ่งผมจะใส่ลิงก์ที่เป็นตัวทดลองไว้ให้นะครับผมส่วนใครอยากซื้อก็สามารถซื้อได้มันจะส่งมาเป็นคีย์ให้นะครับผมอ่าเราก็กด free try เอ้ย free trade หรือ free try ไม่แน่ใจ แล้วแล้วเราก็กด direct link นะฮะนี้จะอยู่ได้ทั้งหมดสามสิบวันตามที่เขาบอกอ่ะอันนี้เราไม่โหลดนะสามสิบวัน กดไปนะฮะมันก็จะเด้งให้นะครับผม ส่วนถ้าใครอยาก buy license ก็กด buy license นะฮะ แล้วก็ home use ยี่สิบเก้าจุดเก้าห้า นะฮะ ยี่สิบเก้าจุดห้าเก้าห้า ยู เอส ดี แล้วก็สามารถจ่ายได้ทาง PayPal หรือบัตรต่างๆได้นะครับ อือฮึ Single License ก็คือใช้ได้แค่หนึ่งคนอะไรอย่างนี้ แล้วกด buy now ไป นะฮะ ยี่สิบเก้าจุดเก้าห้าเป็นราคาเท่าไหร่ อ่ะเดี๋ยวผมจะคูณให้ดูแล้วกัน นะฮะ เดี๋ยวนะ สี่ โอเค ยี่สิบเก้าจุดเก้าห้านะฮะ อ่า ยี่สิบเก้าจุดเก้าห้าคูณสามสิบสองนะครับ ราคาหมด เก้าร้อยห้าสิบแปด บาทนะฮะ ประมาณนั้น เก้าร้อยหกสิบ นั่นแหละ ว่างั้น ประมาณนั้นนะฮะ ตอนนี้ผมจะไม่ขอสั่งซื้อให้ดูนะฮะ แล้วก็เราจะไปดูในส่วนของ Steam นะฮะ เป็นขั้นตอนสุดท้ายก่อนจากลากันไปนะครับผม ในส่วนของของ Steam เนี่ยจะมีโปรแกรมที่ชื่อว่า Action อยู่นะฮะ เดี๋ยวเราจะเอาให้ดู Mirillis Action ต้องเขียนอย่างนี้พอ ผมก็จำชื่อโปรแกรมไม่ได้ดิเดี๋ยวนะ พิมพ์ไงวะ อ่า M I R I L L นะฮะ M I R I L L อืมเหมือนหาไม่เจอเดี๋ยวนะ ผมไปดูของคนที่มีก่อนดีกว่า ว่าผมจำได้อยู่อ่านี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรา search ไปอย่างนี้ดีกว่า Play Call อันนี้เป็นอีกหนึ่งโปรแกรมที่ผมแนะนำเลยนะฮะ Play Call ห้านะครับ อ๋อไม่มีเว้ยอ๋อพิมพ์ผิด P L A Y นะฮะ อ่าโปรแกรมนี้ก็ดีเหมือนกันนะฮะ อ่าถ้าซื้อซื้อเป็นตัวนี้นะครับผม แต่ว่าผมจะขอไม่สอนดีกว่านะฮะ นี่นะฮะ ตัวนี้ดีเหมือนกันนะฮะมี caster หลายคนใช้กันอยู่นะฮะ สามารถ record วิดีโอได้ปกตินะฮะ มีโหมดการถ่ายทอดสดอะไรเหมือนกันเลยฮะ แต่ว่า ผมแนะนำเป็นอันนี้ดีกว่า เพราะมันสามารถแยกเสียงไมค์ได้ แต่ถ้าเป็นนู้นแยกเสียงไมค์ไม่ได้ อ่า เรามาดูราคาใน อ่า ในนี้นะฮะ ผมใน Steam นะฮะ ก็จะเขียน Action นะ และมีเครื่องหมายอย่างนี้นะครับ อืม ก็เจอเขาเขาบอกว่าสามารถใช้ ซี พี ยู น้อยลงนะฮะ สามารถอัดเป็น เอ็ม พี โฟร์ ได้นะฮะ อะไรอย่างนี้ โปรแกรมหน้าจอเป็นยังไง อะไรอย่างนี้ เขามีตัวอย่างให้ดูนะฮะ สามารถกดเข้ามาดูได้ แล้วก็ตรงนี้ราคาแค่ แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะฮะ ก็สามารถซื้อจาก Steam ได้เช่นกันนะฮะ Steam ได้เช่นกันเนี่ย เราก็มีร้านที่รับฝากซื้อหรือว่าเราสามารถซื้อจากบัตรเครดิตก็ได้นะผม อ่า เขาอาจจะบอกว่าแย่หรือว่าอะไรก็ว่ากันไป คือแล้วแต่คนนะฮะ ว่าบางคนเขาจะใช้ในแนวไหน เขาอาจจะบอกว่าแย่นะฮะ แต่บางคนก็บอกว่าดีเยอะแยะนะฮะ ตอนนี้มีคนที่รู้จักผมใช้อยู่หมดสิบสองคนถ้าเป็น PayCall นะฮะ อืม เขาบอกดีแย่แย่ ส่วนมากโปรแกรมต้องมีมีทั้งร้ายทั้งดีนะฮะ เป็นธรรมดานะผมก็ วันนี้ก็ต้องลาไปก่อนกับ การแนะนำใช้โปรแกรม Action นะผมเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเป็นคลิปอะไรนะฮะ ฝากติดตามชมกันด้วยนะผมถ้าชอบอย่าลืม กดไลค์ คอมเมนต์ แล้วก็แชร์กันเยอะๆนะครับผม อ่า ใครมีเพื่อนอยากลองใช้โปรแกรมนี้ก็ฝากแชร์ให้เพื่อนๆด้วยนะฮะ วันนี้เราลากันไปก่อนนะครับผมเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ